นี่ครับ ปลาช่อนไซป๊อกครับนี่ หมายสวยๆเลยครับหมายแหน่ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยครับตัวเล็ก อืมกัดกัด อืมโอ้โหตัว อุ้ยอะไรวะเนี่ย หลุดยังวะเนี่ย เอาอย่างอยู่ เอาหลุดไปแล้ว เอ้ายังอยู่เว้ย โอ้โห ตัวโคตรเล็กเลย <laughs> ตัวเท่าเหยื่อเลยอะ โอ้โห โหดเกิน โอ้โห อยู่วะ โอ้โหไอ้เหี้ยขาด โอ้ยเสียดาย ขาดได้ไงวะ โอ้โห ชะโดปะวะเนี่ย ไปทั้งสายเลย โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวนี้มีไซส์ครับ หืม โอ้ยอุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย อุ้ยดึงเบรกออกเลย ปลาอะไรวะ ชะโดบอกวะเนี่ย อุ้ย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 จะขาดจะขาด ติดกาบมะพร้าว ออกก่อนเดี๋ยวขาด สาย ศูนย์จุดแปด ด้วย หลุดอย่างวะเนี่ยอุ้ยยังอยู่อยู่ อือหือปลาอะไรวะโอ้โห อุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย อุ้ยชะโด เฮ้ยมาไงวะเนี่ย ชิบหายละ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย สายเล็กด้วย เดี๋ยวก่อน ขึ้นยังไงดีวะ หนูว่าปลาช่อน ขึ้นไงดีวะเนี่ย อุ้ยขาดแน่เลย โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห แม่งยังใหญ่ โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าปลาช่อน โอ้โห โอ้โหชะโดครับตัวนี้ ไซส์น่าจะประมาณสองกว่า โอ้โห นี่ เมื่อกี้งัดขึ้นมานะนึกตอนแรกดูว่าปลาช่อนนะโอ้โห มายังไงไม่รู้ครับเนี่ยตัวนี้ กับ riproy บูมนะครับนี่ ขาปากเลยครับ riproy บูม ดูไซส์ครับดูไซส์เทียบคันเบ็ด โอ้โห คันเบ็ดเล็กไปเลยครับนี่ โอ้โหเฮ้ยเย็นเย็นเย็น ปล่อยตรงนี้เราปล่อยกันครับ ปล่อยให้มันเพื่อไปเลี้ยงลูก ไป อืมเรียบร้อยครับ